ก็ถ้าพูดถึง เราไม่เสียประตูอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วก็คือตามที่โค้ชเขาวางไว้แล้วครับเราไม่เสียประตูแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่ราชมังครับ
ครับวันนี้เสียดายไหมครับที่ทีมยิงประตูไม่ได้
ก็เสียดายนะถ้าเราได้สักประตูหนึ่งก็เรามีโอกาสนะแต่มันอาจจะน้อยมันอาจจะน่าเบื่อในเกมรับที่ ทุกๆคนอาจจะมองแบบนั้น ผมก็ยังเบื่อเลยต้องมาวิ่งเล่นเกมรับแต่มันก็ ส่งผลดีที่เราไม่เสียประตูครับแค่นั้นเอง
ที่บ้านเราครับคิดว่าเรางานยากไหมครับที่เราจะชนะมาเลเซียได้
ก็ อยู่ที่เราแล้วแหละมันไม่ต้อง ไปมองว่ามาเลเขาจะอะไรยังไงถ้าเราไปรับอีกอะไรอีก ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับเราก็น่าจะ ต้องชนะแล้วแหละในราชมังครับผม
เชิญชวนแฟนบอลนะวันที่ 5 นี้
ก็อิจฉามาเลเนาะวันนี้โหเต็มเลย อยากจะเป็นอย่างนั้นน่ะวันที่5ก็ ไม่มีอะไรมากครับเข้ามาส่งเสียงเชียร์กันคำว่าสู้ๆมันพูดคงไม่ยากนะ ขอให้มาเต็มๆแล้วพวกเราคือเต็มที่วิ่งเต็มร้อยเพื่อชาติอยู่แล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คมกริบเลยคมกริบ